สวัสดีครับดูดีการเกษตร เราจะไม่แนะนำเครื่องอัดเม็ดนะครับ ยี่ห้อดีเวอร์ ทั้งหมดก็จะมีด้วยกัน หก รุ่นนะฮะ จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกจะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็คือ สอง ตัวนะครับ หนึ่งสองห้า รุ่น หนึ่งสองห้า กับ หนึ่งห้าศูนย์ ดี เอฟ นะครับ ดี เอฟ หนึ่งสองห้า ดี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็จะเป็นกลุ่มใช้ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ก็คือจะมี สี่ รุ่นด้วยกัน รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ดี เอฟ สองหนึ่งศูนย์ ตัวถัดไปจะเป็น ดี เอฟ สองหกศูนย์ ตัวถัดไปก็จะเป็นรุ่น ดี เอฟ สามร้อย นะครับ รองท็อป ตัวท็อปสุดก็คือ ดี เอฟ สี่ร้อย นะครับ อัตราการอัดนะครับก็อยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลต่อชั่วโมงนะครับตัวนี้ ส่วนตัว ดี เอฟ สามร้อย ก็จะเป็นอยู่ที่ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลต่อชั่วโมง ตัว ดี เอฟ สองหกศูนย์ ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง หกร้อย กิโลต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็มา ดี เอฟ สองหนึ่งศูนย์ ก็อยู่ที่ สองร้อย ถึง สี่ร้อย กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ตัว ดี เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ถึงอ่าโทษทีครับ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อย กิโลต่อชั่วโมง ส่วนตัว ดี เอฟ หนึ่งสองห้า จะเป็นตัวเล็กสุดนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลต่อชั่วโมงนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะฮะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่ตัว หกสี่หนึ่ง นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ